ประหลอดแบบนี้เป็นปู่สุขก็แท้เลยอ่ะ เนี่ยผมบอกนะประหลอดแบบนี้นะ เป็นพระหลวงพ่ออะไรก็แท้ พระร่วงแบบนี้ แท้นะครับไม่ได้เก๊นะ
เป็น
คุณส่องไปดิ
ถ้าเป็นคูหาสวรรค์จะเป็นยาอีกแบบหนึ่ง และก้นจะไม่อุด
ครับอ่าสุดยอด เนี่ยเนื้อชินเนี่ยเนี่ยชินเขียวไข่แมงดาปานดำ นี่คือพระร่วง ที่อายุอานาม นะครับ ผมบอกเลยครับ หกร้อยปีขึ้น อ่าใครที่ตามผมมาจาก YouTube อะนะครับก็ให้รู้ว่าผมไลฟ์ทุกวันเวลาสามทุ่มเข้ามาติดตามไลฟ์สดได้ นี่แหละครับต้องอัพอินเทอร์เน็ตกันอย่างเต็มที่กันเลยทีเดียวเชียว โอ้โห
รักทุกคนนะคะ
รักทุกท่าน พอแก้วแม่แก้วเอ้ยถาดนี้พอเดิม อืมถาดนี้เด็ด จะเก็บไว้ไหมโอ๊ต เนี่ยปิดตาองค์เนี้ยเคยมีผมมีองค์หนึ่งนะเก็บไว้เคยมีคนขอซื้อเนี่ย เนี่ย ตะกั่วอาบทองแดงอ่ะ โอ้ท่านี้ ให้สุ่มเจ็ดสุ่มแปดไม่ได้ด้วยอันนี้พระหลักเลย หลักทั้งถาด อ่ะให้ดู สามสี่องค์นี้ก่อน ผมถือว่านี่เป็นพระแท้ดูง่าย ปิดตาพ่อเดิม เก้าสาม นี่ก็ปิดตาพ่อเดิมเนื้อตะกั่ว ประหลอดแบบนี้เป็นปู่สุขก็แท้เลยอ่ะ เนี่ยผมบอกนะประหลอดแบบนี้นะ เป็นพระหลวงพ่ออะไรก็แท้ คุณอยากปิดกล่องไหนอ่ะคุณใส่ราคามาล่วงหน้าเลย ว่าคุณจะปิดกล่องไหน ราคาเท่าไหร่ที่จะเสี่ยงนิพักปลุ
พี่อัศวินสิบห้าพัน
ปิดอันไหนเอ่ย ก็จะเสี่ยงปิดกล่องไหนอ่ะก็ เอ่ยชื่อกล่องแล้วก็ใส่ราคามา
โอ้โหแค่นี้ก็ ยาวนาน
โอ้โห นี่ครับ พระกูแบบนี้ นะแท้แน่แบเบอร์เอามา คุณดูเนื้อดิ นะ พอเคลือบบ่อแร่ แม่ เอามา กล่องนี้เดี๋ยวเอาไว้ top line diamond ตอนท้าย นะไม่เป็นไรรอก็ง่ายๆขอผมดูนิดนึง แม่ถ้าปิดกล่องนี้ไป สามพัน ก็นอนยิ้มสบายแล้วครับเพื่อนๆอรหัง ผมชอบเนื้อสมเด็จแบบนี้จัง เนี่ย ยังไงเนี่ยเขาเรียกว่าเก็บเก่าบ้านเก่าเสาโย แท้แบเบอร์ แท้ไม่ต้องเครียดแท้ไม่ต้องคิดเยอะ นะสูตรสมเด็จ พี่ๆเพื่อนๆครับ กล่องนี้นะ อันเนี้ย หยิบอย่างเงี้ยแท้ตาเปล่านะครับเป็นพระพิมพ์ในบาทพ่อโตวัดอินเนี่ยพระในบาทพ่อโตวัดอิน นะครับที่แตกกุ เนี่ยพวกนี้เป็นพระแท้หมดเลย แต่อันนี้ยุคหลังกว่าเห็นไหมเก่าไม่ทันเขา อันนั้นเขาเก่าเลย นะครับกล่องนี้ กล่องนี้สายสมเด็จไม่ควรพลาดเอา แปดพัน เอาแปดพัน พี่เก่ง คราวนี้อยู่ที่ว่าเน็ต ใครเร็วแล้วนะครับ กล่องม่วง ที่ทุกคนรอคอย ก็ไม่ยิ่งย่อนนะ ก็ไม่ได้ขี้เล่อะ พ่อแพรพิกุลทอง พ่อนายมั่นแจ้งห่วงเชื่อม รูปพ่อย้อย เหรียญหลวงพระโบราณกันที่สอนสองสี่เก้าเก้าวัดตองปุว่าไงนะลูก
สมเด็จ
ฮะ
เขาบอกว่าเอาตามลำดับบ้างครับ
เอาตามลำดับบ้างผมอะผมรักทุกคนอะผมจะช่วยยังไงอะ จริงๆผมก็รักทุกคนนะนะ นะครับ ผมไม่รู้ช่วยยังไงจริงๆอันนี้บล็อกกระสาบสิทธิการ เนี่ยบล็อกสด คมกริบ เอางี้ดีกว่าแต่ผมไม่รู้จะกติกาประมูลดีกว่าเอาเออประมูลเนี่ยแฟร์ดี ถาดเนี้ยเอาหนึ่งนาทีเอา เออกล่องเนี้ย ประกันแท้ทุกเหรียญมีพ่อพรมเนี่ยน่าจะย้อนยุค นะแต่เป็นเหรียญแท้นะ
เอา
พ่อโตวัดป่าตาลลพบุรีรุ่นแรก
ผี
โอ้โหก็รักทุกคนเนี่ยเนี่ยอาจารย์วันอุตโมเนี่ยเหรียญอาจารย์วันหนึ่งแปดก็ วัดถ้ำอภัยดำรง
ฝึกแบบไม่ติดคนที่ห้าได้ก่อน
เหรียญพนัสบดีปีหนึ่งเจ็ดพนัสนิคมชลบุรี
หมดเวลาแล้วนะ
หมดเวลาครับ ผมบอกเลยผมรักทุกคนเอาง่ายๆเหรียญนี้เหรียญนี้เหรียญเนี้ยรูปเนี้ยผมเอานะ นะฮะ หกพันเจ็ดพันคุณก็ซื้อไม่ได้ เนี่ยเหรียญพนัสบดีหนึ่งเจ็ดเล่นกันนะครับ พอแก่วันใหม่พี่เลนหนึ่งแปดอ้าว ใครได้ไปดีใจด้วยครับ อ่ะ กล่องนี้ปิดไป
อายุมากแล้วค่ะ ไม่เป็น
ขอบคุณมากโอ้โหเขาเรียงมาแบบ สวยงามอารามแท้แลตะลึงตึงตึง นี่ไงสาเหตุที่ผมต้องเปิดดูครับ เพราะอะไรรู้ไหมแอดมินเอ้ย
เปิดราคา
ขูสรอด นี่ บางอย่างก็รู้มั่งไม่รู้บ้าง ขูสลอดพอปาน แหมรูปเหมือน มันน่าศึกษาพระ ให้ไปก็ไม่ได้ศึกษา บางอย่าง เรายังไม่ได้ศึกษา แต่พระก็เยอะ จนไม่มีที่วางแล้ว นะปก เอางี้แล้วกันเพื่อนๆ กล่องเนี้ย กล่องเนี้ยนะ เอาหนึ่งหมื่นบาท กล่องนี้เอาหนึ่งหมื่น แท้ทุกองค์แล้วครับ กล่องนี้เอาหนึ่งหมื่นบาทไทย
ค่ะค่ะโอ้พี่ภูคาได้แล้ว
ใครนะ
พี่ภูคา
พี่ภูคาหนึ่งหมื่นบาท เนี่ย นะฮะเป็นรัศมีปูสุกเอาด้วย ชอบรูปเหมือนองค์นี้ ขอผมขอถ่ายรูปรูปเหมือนองค์นี้ไว้ดูหน่อยนะ อาจารย์วุฒิบอกผมหน่อยได้ไหมว่ารูปเหมือนในหลวงพ่ออะไร ครับไม่เป็นไรครับผมก็แบ่งให้ทุกคนใครได้ไปก็ขอฮะเขาเรียกว่าพระอยากไปอยู่กับท่าน อาจารย์วุฒิช่วยแจ้งแถลงไขผมหน่อยหลวงพ่ออะไรการทำพระรูปเหมือนเป็นสมเด็จรูปเหมือนแล้วเก่าขนาดนี้มัน สุดยอดจริงๆอ่ะผมบอกเลย ผมว่าพ่อเดิมนะถ้าถามผมผมว่าพ่อเดิม เอาจริงใจก็คิดว่าเป็นพ่อเดิม เอาแบบว่าผมแบ่งให้ไปองค์เดียวคุ้มอ่ะรักผมให้เยอะๆ ใจหนึ่งก็จะเก็บไว้ส่องนะ เพราะไม่ค่อยได้ไม่ได้ค่อยได้ส่องไง ใจหนึ่งบอกให้เก็บ ใจหนึ่งบอกให้ปล่อย นะครับ อ่าไม่เป็นไรใครได้พระผมไปวันนี้ ก็รักผมไม่มากๆแท้ทุกองค์ครับ หลังจาน อันเนี้ย ยันณซ่อนหัว เนี่ยยันที่เห็นอยู่อะยันณซ่อนหัวพ่อพิงหาดสูง เป็นเนื้อผงแล้วผมก็ยังเชื่อว่าจะเป็นสมเด็จพ่อเดิมด้วย อาจารย์วุฒิขอคอมเมนต์หน่อยวันนี้อยากฟังคอมเมนต์อาจารย์วุฒิมาก เพราะผมว่าเนี่ยพระในสายอาจารย์วุฒิเลยล่ะอันนี้เป็นเนื้อผงยา แอดมินอ่านคอมเมนต์อาจารย์วุฒิให้ผมหน่อย
เราได้พระทุกอย่างดั่งใจคิดชีวิตจะเอาพระไว้ที่ไหน
ใช่ นะ เนี่ยอาจารย์วุฒิเนี่ยข้างหลังเนี่ย เนี่ยยันนะซ่อนหัว พ่อพิงหาดสูงที่เป็นอาจารย์พ่อเดิม กล่องนี้ นะครับ เนื้อเนี่ยยังกับสมเด็จพ่อกวยเลยผงน้ำมันเนี่ย นะ เอากล่องนี้ นะหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท จ่ายจริงหมื่นเดียวตัวเลขจะได้ไม่ซ้ำพิมพ์ปิดมาหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทจ่ายจริงหมื่นเดียว นำพระสมเด็จกล่องนี้ไปหาที่เจอสามองค์ก็คือแล้วฮะ พี่แอน นะครับ องค์นั้นพ่อประเดิมหนองโพ อืม พระแท้นี่หยิบมาก็แท้ดูง่ายนะผมบอกให้ อ้าว อืม อันนี้ปูบุญ โคนสมอ เป็นร้อยปี ผงแบบนี้ นางพญาแบบนี้ก็เป็นร้อยปี น่าสนใจน่าสนใจ น่าสนใจขอส่องสแกนก่อนเพราะบางครั้งอ่ะพระไม่ได้เก๊หรอกครับบางครั้งเป็นพระย้อนยุคได้แป๊บหนึ่งนะ นะอันนี้ก็เป็นเนื้อพระถ้าบ่งบอกส่องไปแล้วนะ พิมพ์เนี่ย คือจริงๆอ่ะเขาเรียกโคนสมอแต่จริงๆเป็นพิมพ์พระพุทธเจ้าปราบมารนั่นแหละครับ เนี่ยนิ้วชี้ลงแม่ธรณีที่ผมเล่าไปเมื่อกี้อ่ะ เนื้อแบบนี้ก็ เป็นปู่บุญเป็นปู่สุขเป็นไปได้หมดอ่ะ นะเป็นได้ยันสมเด็จโตอ่ะ เพราะเนื้อนี่เป็นร้อยปีร้อยกว่าปี หลวงพ่อคำมีหลวงปู่คำมี วัดถ้ำคูหาสวรรค์ ลพบุรี ไม่ถูกแน่นอน ครับอาจารย์วุฒิใจ นี่จอบหลวงปู่คำมี วัดถ้ำคูหาสวรรค์ ราคาก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนกว่าจอบพ่อพิง เอาพิจิตรนะฮะ เอาละเอา ถ้าอย่างนั้นนะผมต้องยอมข้อมูลอาจารย์วุฒิละผมนึกว่าหลวงปู่คำมีวัดถ้ำคูหาสวรรค์ นะถ้าเป็นหลวงปู่คำมีทั้งหวัดลพบุรีนี่แพง อ่ะ อันนี้ต้องอาจารย์วุฒิคนพื้นที่อะเนาะนะ อันไหนที่เรา นะ ไม่รู้ นะเราก็ต้องเอาข้อมูลคนรู้ แม่มันแท้ดูง่าย เทออกมาหลังเป็นแบบนี้เลยปูเอี่ยม วัดนั่ง ก็ขอเก็บเป็นบางองค์ ให้เท่าที่จะให้ได้ ถาดนี้ องค์เดียวก็เกินแล้ว นี่หลวงพ่ออุตตมะ ถาดนี้ เอาไป ห้าพัน คือแบ่งก็แบ่ง พี่ภูมิน พระบ้าน นะครับแต่ที่แน่ๆนางกวักพ่อกวย ล้านเปอร์เซ็นต์ นะ รูปเหมือน ถาดนี้เอาไป หกพัน พี่แอนอ้าวนะครับ ปิด นะฮะพี่แอน เอาง่ายๆนะไปเปิดศูนย์พระได้เลย ก็ อาเอาเหรียญเตารีดหลวงปู่คำมีไปถ่ายรูปด้วย ครับผมยังเข้าใจผิดวัดเลยครับ โอ้โห เก่าได้ใจ แท้ทั้งหมด หยิบมานี่แท้ตาเปล่าเลยแต่ละองค์ครับ อืม
นี่เหรียญหล่อหลวงพ่อคง
ครับแผลตาเปล่าทั้งหมดเลยเนี่ย เขาดีนะเขาเก็บพระกุเขาเก็บเป็นโซนพระกุเขาไว้เลย พระร่วงแบบเนี้ย แท้นะครับไม่ได้เก๊นะ
เป็น
คุณส่องไปดิ
ถ้าเป็นคูหาสวรรค์จะเป็นยันต์อีกแบบหนึ่ง แต่คนจะไม่ขุด
ครับอ่าสุดยอด เนี่ยเนื้อชินเนี่ยเนี่ยชินเขียวไข่แมงดาปานดำ นี่คือพระร่วง ที่อายุอานาม นะครับ ผมบอกเลยครับ หกร้อยปีขึ้น นะคุณดูพระ แล้วดูเนื้อตะกั่วนี่นะครับ แบบนี้คุณดูปู่สุขดูพ่อเนียม ดูทุกอย่างได้หมด ชินราช อ่ะมีอันเนี้ยจะดูไม่ค่อยดีหน่อย อ่ะเพราะบางครั้งก็มีปนได้แต่ที่เห็นเนี้ย ดูง่ายทั้งหมดนะ เนี่ยเนื้อชิน เนี่ยชินเงินน่ะจะกรอบและหักได้ ซุ้มอรัญยิกโอ้ ดูง่ายอ่ะ นะใครได้พระกุชุดเนี้ย สบายเลย ใครอยากได้พระชุดเนี้ยนะ ในเวลาสามสิบวิให้กดเก้าไว้ผมหน่อย โอ้โห เราก็ได้รายชื่อผู้ที่ใส่มาหมดละ อ่ะ ใครที่กดเก้า นะ กดรับกันไป อ่ะองค์นี้ นะครับ หนึ่งพันบาท หนึ่งพันบาท อ่ะ องค์นี้หนึ่งพันบาท ใครเอาพิมพ์ปิดไป อ่ะพี่วิพัฒน์หนึ่งองค์ องค์นี้ นะ พิมพ์ปิดพันสองจ่ายจริงหนึ่งพัน พิมพ์ปิดพันสอง อ่ะพี่ นะ หิรันเศษ นะพี่หิรันเศษนะครับ จ่ายจริงหนึ่งพัน องค์นี้โอ้โหเนื้อ โอ้ นะ องค์นี้ นะ สองพันบาท อ่าสองพันบาทคุณได้องค์นี้ไปคุณดูนะเนื้อตะกัว ได้หมดทั้งประเทศพี่หิรันเศษ พี่หิรันเศษ สองพัน องค์นี้ หนึ่งพันบาท รายชื่อตามที่ผมอ่านนะครับหนึ่งพันบาท พี่แอน หนึ่งพันบาท พระล่วงนั่งเนื้อชิน หักนะครับเขาจึงซ่อม ผมไม่ให้แฟนเพจไปดีกว่าเดี๋ยวผมให้ นะฮะ สมบูรณ์สมบูรณ์ไป นะผมให้สมบูรณ์สมบูรณ์ไป อันนี้ นะ อันนี้เอา สองพันห้า พี่ณฤพร องค์เนี้ย คุณแขวนไปเลยพุทธคุณไม่ได้ต่างจากพระล่วงลางปืนองค์ละล้าน นะ เอาห้าพัน ครับไม่ได้ต่างจากพระล่วงลางปืนพี่ รณกิจนะ ไม่ได้ต่างจากพระล่วงลางปืนองค์ละล้านครับ ก็เป็นอันว่า นะ ผมให้ที่ดูง่ายสบายตาสบายใจ นะครับกับแฟนเพจไป ที่เหลือเดี๋ยวผมนะเก็บไปซ่อมให้ดีให้สวยงามแล้วค่อยว่ากัน นะเห็นไหมถ้าพระไม่แท้เนี่ย นะ ก็เป็นเนื้อตะกั่วไปแต่ง
สองพันห้าพี่นฤพร
พี่ณฤพรครับ ปู่บุญวัดกลางบางแก้วองค์เนี้ย เป็นพิมพ์เดียวกับเมื่อวานที่อยู่ในเลี่ยมเลย ที่ผมบอกว่าเป็นซุ้มกระจังเล็ก
ใช่ค่ะพี่ปิดก่อนจริงแต่รายชื่อที่นี่มันขึ้น
อ่าคือต้องบอกครับว่าเวลาในเครื่องพี่ที่บ้านน่ะจะขึ้นก่อน แต่พอมาเครื่องเครื่องขึ้นที่เนี่ย จะไม่ตรงกันเราจึงต้องยึดเครื่องที่นี่
ใช่ไม่งั้นเดี๋ยวค่ะ
นะครับ รายการเนี้ย พี่ทวีอยู่ไหม ผมอยากให้พี่ทวีเพราะพี่ทวีอ่ะได้ชุดปู่บุญเมื่อวานไป นะอันนี้สวยมาก เนี่ยหลังยันเทาะอันนี้สวยมาก นะ ผมเอาพี่ทวีแค่ นะ เอาเจ็ดพันพอ นะคือวันหนึ่งอ่ะถ้าผมจะทำหนังสือปู่บุญ ผมก็จะขอพระพี่ทวีมาถ่ายรูป อันเนี้ยเป็นเจ้าสัวย่อขนาดลงมา
เป็น
พี่อาขอให้พี่ทวีแล้วกันครับพี่แอน นะเพราะว่าพี่ทวีอ่ะ เก็บปู่บุญ นะเมื่อวานไปซิงเกิลหนึ่ง
แกมีให้แกนะแกนะ
ครับ เนี่ยองค์นี้เป็นองค์ที่สวยด้วยนะเป็นพิมพ์เนื้อชิน เห็นไหมฮะเนี่ยเหมือนกับย่อเจ้าสัวลงมาไว้ในนี้ นะครับ ครับก็คือประมาณนี้ครับเพื่อนๆนะก็ ต้องบอกว่า อย่างที่ผมจะบอกกันเมื่อเสมอว่าเรื่องนะ เงินทองอ่ะบางครั้งมันไม่สำคัญเสมอไปจริงๆนะครับก็ฝากคำสอนหลวงพ่อเราจง ทำงานให้ได้เงิน แล้วตรงใช้เงิน อย่าเป็นทาสเงิน อย่าต้องไปทำงาน นะครับ เพื่อเป็นทาสเงิน นะฮะได้มานะครับถ้าทำได้ก็นะฮะแบ่งปันให้มีประโยชน์ต่อสังคมรอบข้างก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับวันนี้ใครชื่นชอบไลฟ์นี้ กดเก้าไว้ คือผมต้องบอกว่าพระเครื่องมีเยอะ ก็บอกว่าผมเช่ามาวันนี้ไม่ต่ำกว่า สามพัน องค์อะนะครับแล้วผมแบ่งปันหนึ่งกล่อง สององค์ ได้ทุนละที่เหลือเอาไปนั่งส่องเอาไปนั่งศึกษาขอบคุณทุกท่านนะเอาไปนั่งส่องเอาไปนั่งศึกษา เนี่ยแหละครับเพื่อนๆจึงจะอยากให้ส่องนะเอาไปต้องส่อง เพราะผมแบ่งปันราคาให้เนี่ยคือสององค์อ่ะได้ทุนคืนละสามองค์ได้ทุนคืนละที่เหลือเอาไปนั่งส่องส่องเป็นแล้ว ลองเอาไป ปล่อยเช่าตามตลาดพระ ถ้าเราไม่ได้แขวนไม่ได้ใช้นะ อ่าลองเอาไปลง เฟซบุ๊ก ดู นะครับ อ่าก็แต่ถ้าเกิดว่าเอ้ยฉันอยากบูชาฉันไม่อยากปล่อยเช่าฉันอยากส่องอย่างเดียวทุกครั้งที่หยิบพระมาส่อง ให้นึกว่าพระเนี่ย สร้างปีอะไรแล้วหลวงพ่ออื่นที่สร้างปีเดียวกันอ่ะ ใช้เทคโนโลยีหรือวิวัฒนาการเดียวกันไหม ครับอ่าขอบคุณมากๆครับฉะนั้นพรุ่งนี้ถ้าอยากติดตามไลฟ์สดผมกันต่อนะแบบนี้ก็เข้ามาให้กำลังใจกันวันนี้ผมลองแพรต้องกล่าวคำว่าฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกๆท่านนะครับขอวางกับผมจับกล้องอยู่สวัสดีครับพบกันพรุ่งนี้ครับเพื่อนๆครับผม